สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ทางผู้นำครับผู้ใหญ่ผู้ซอยกรรมการหมู่บ้าน ทำการจัดเตรียมนะครับงานบุญเบิกบ้านครับบุญเดือนสาม ซึ่งเฮ็ดทุกๆปีนะครับซึ่งปีนี้ก็ ก็เฮ็ดช้าแน่เนื่องจากว่ามีการเลือกตั้งนะครับนายกอบจกับสจ ก็จะเป็นมื้อนี้ครับมื้อแรกครับเริ่มสวด สวดสามคืน ครับส่วนวันที่ห้านะก็จะเป็นมื้อหงายพระเขาครับ มาเบิ่งครับเพิ่นมีกิจกรรมใดแน่นะครับไปเบิ่งกันเลยครับ สำหรับวันนี้ครับก็เป็นวันที่สองนะครับกำลังเตรียมการเตรียมงานนะครับเป็นบุญสูตรบ้าน ครับ <laughs> บุญเดือนสามนะครับสูตรสามคืนครับ สูตรสามคืน ส่วน วันที่ห้านี่ก็จะเป็นมื้อหงายพระเขาครับตอนนี้ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่กำลังทำการห่อเมียงนะครับ ห่อเมียงคา นะครับอยู่ศาลาหมู่หนึ่งครับ หันมาเบิ่งเอ้า เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
ครับเนี่ยครับผม
ตำเมียง
แม่นครับ
โอ้
เพิ่นห้อมหมาห้อมเมียเลยเมียงแซ่บเพิ่นมาให้เขา
ห่อหมากห่อเมียง บักถั่วแห่
โอ้แห่
กับใบบักยมว่าก็ถือกันมาหยังล่ะนะครับ อัน
ตอนมา
ครับ กำลังเตรียมสถานที่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ส่วนอันนี้เป็นนะครับมัคคทายกนะครับ หรือว่าไวยาวัจกร <laughs> บ้านเฮาเอิ้นมัคคทายกกันล่ะครับ พ่อใหญ่น้อย พ่อใหญ่จานน้อย มือพิณครับ ประจำม่วงผู้พัฒนา เล่นดีครับไปบ้านไหนนี่ผู้สาวเหี่ยวไปหน้าไปไหนเพิ่นเด้ <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นสาน เพิ่นเอิ้นสานหยังแนวนี่พ่อใหญ่ สานอิหยังแนวนี่ ฮะ เฮียน โอ้เพิ่นสานแล้วเพิ่นสานแล้วเป็นแนวใดผมว่าเพิ่นเอาไปแล้วบ่ โอ้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำครับ ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่จักดอกแนวนี่ก็เป็นประเพณีครับสืบห้อยตาว่าห้อยปู่ ดูแบบพ่อก็แบบแม่ นะครับ เฮ็ดนำผู้เฒ่าผู้น้อยเราทำนะครับ พ่อใหญ่เราสานลงหั่นสานแล้วเป็นแนวนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังพ่อใหญ่เราว่าเฮือนอีหยังกันเนี่ยเฮือน
บ่ทันแล้วนี่วันใหญ่ตัวนี้
เพิ่นเพิ่นเอิ้นอีหยังพ่อใหญ่นี่
เขาตอกดอกไม้
โอ้ข้าวตอกดอกไม้โอ้นะครับ
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้ตัว ครับเดี๋ยวเอาเบิ่งอันนี้อีก
สัมผัสสร้างเพิ่นเนี่ยน่ะ
ครับ
เอาไปลูกเป็นสัมผัสสร้างเพิ่นน่ะ
ได้ล่ะ โอ้สร้างบายศรีเนาะ
เออสร้างสร้างที่เพิ่นตรวจนี่ล่ะ
<laughs> โอ้นี่นะครับ ในเมืองบ่เห็นนี่อาการแนวนี้ขันออกเบง ขันห้าขันแปดเอาวันนี้ไม่ไง โอ้ นี่เลยนะครับ โอ้ออนซ่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวหันมาอยู่เด้อ
เออส่วนนี้ก็ ห่อเมียง
ข้าวกล้อง
ห่อไปน้ำกินไปน้ำ
พอแล้วเลยไม่เจ้า
แน่ <laughs> พอแล้วพอแล้วพี่จะขอปากไม่ไงแล้วอ่ะ ข้ามเขาตุ้ยครับ พูดน่ะตอนตอนปลาแดกก็มี โอ้ยเป็นตอนเลยสุดยอดเลยครับ
ถุงคือมามากับถุงเย็น
อ๋อ อันนี้
โยดโปรดดิ
แม่ผู้ซอยครับอันนี้ ยังปากคือติงมุมพูดมันจมมาจัก บ่บ่แม่น
เหมือนเพื่อนอย่างเมีย
<laughs> ว่าจักแล้วเห็นปากติงยุบอยู่เนาะ วันจม
มามุมมุมนี่
<laughs> อ่าครับ กำลัง
ไอ้
ทำการเฮ็ดยังไงแนวนี่
เฮ็ด ไอ้ยังก่อนเป็นเสียงเออยังก่อนเป็นเสียงเออยังก่อน
ข้าวตอกดอกไม้
เขาตอกดอกไม้เฮ็ด้
โอ ข้าวตอกดอกไม้
เฮ็ดบุญเดือนสามประจำปี
คุณเอาไปไปทายมองคุณมองแล้วกำลังฉาดมันยังภาพจังเห็น
บุญเบิกบาน
เขาตอกดอกไม้เฮ็ดบุญเดือนสาม
โอ้ครับ
เขา เขาไอ้ตุ้ม
บุญกุ้งหัวใหญ่
เขากุ้มเขาใหญ่
ครับปกตินี่ออกไม้สามคำเนาะสูตรบ้านเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าตัวนี้มันค่า ค่าเลือกตั้ง
คือว่า
หมอลำแนวงั้นเพิ่งกสิหาอยู่แล้วคิดว่าครับ <laughs> ครับ ปีนี้ค่าการเลือกตั้งนายกอบจกับสจครับก็เลยได้เลื่อนมือออกไปครับเพราะว่าสถานที่เลือกตั้งก็อยู่ศาลาประชาคมนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองก็เลยได้เลื่อนออกไป ขอบคุณครับผม สำหรับวันนี้ครับก็นำบรรยากาศนะครับการเตรียมการเตรียมงานนะครับบุญเดือนสามมาให้พี่น้องนะครับบ้านไกลบ้านไกลได้เบิ่งได้ชม นะครับประเพณีอันดีงามนะครับของ ครับบ้านเฮาก็ยังยังอยู่เนาะนะครับมีสิบสองของสิบสี่ครับขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ